อ่าสวัสดีค่ะนะคะะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เนาะราคาทองในวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ว่าทิศทางของทองเนี่ยจะไปในทางไหนเนาะ อ่ะอันนี้คร่าวๆนะคะ คุณเห็นอ่ากราฟไหมคะ อันนี้คือกราฟมันนะ time frame มันนะคะ เขาขึ้นไป test สามครั้งเนี่ยไม่ผ่านทั้งสามครั้งเลยนะ แต่ครั้งนี้เนี่ยนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งแท่งเท่ากับหนึ่งเดือนนะคะ แท่งนี้นะคะมีความหมายหนึ่งเดือนนะ แต่ว่าในณปัจจุบันยังไม่จบเดือนนะคะ ต้องรออีก สิบเอ็ด วันนะคะ ลองดูซิว่า สิบเอ็ด วันเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ แต่ถ้าใครที่ได้เห็นวันศุกร์อะ ถ้าวันศุกร์ใครที่อยู่หน้าจอนะคุณได้ศึกษาพฤติกรรมของเขาเนี่ย คือคุณจะรู้เลยว่าเขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เขามาเหยียบตรงนี้นะคะ ตรงนี้ หนึ่งเก้านะคะแปดเก้าเนี่ย บริเวณนี้นะคะ คุณรู้ไหมตอนนั้นนะลุงนั่งอยู่หน้าจอนะลุงเห็นปุ๊บชนปุ๊บทุก time frame ย่อพร้อมกันหมดเลย มันถ้าลักษณะพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย มันจะสะท้อนถึงว่า ฉันจะกลับมา test อีกครั้งหนึ่ง หลายๆ ครั้งที่มันชนกันแล้วมันย่อทุก time frame อ่ะ คือมันไปต่อไม่ได้ทุก time frame เนี่ย ถ้าใครที่อยู่หน้าจอคอมแล้วเปิดหลาย ๆ หลาย ๆ จอหลาย ๆ กราฟนะคะ คุณจะเห็น ว่ามันมีแนวโน้มที่จะขึ้นไป test อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยนะคะ ถามว่าวันจันทร์ปุ๊บ เปิดออเดอร์ buy ไหมนะคะ ไม่เอานะ ต้องเทรดตามเทคนิคนะคะ ใครที่ใช้เทคนิคใดก็ให้ใช้อันนั้น อย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ เพราะว่าการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยนะคะ มันสูญเสียระบบ มันเป็นการทำลายระบบเทรดนะคะ ใช้อันไหนก็ให้ใช้อันนั้นนะคะ การที่จะเอาระบบเทรดขึ้นมาใช้ต้องผ่านกระบวนการ ความคิดของเราว่า เอ๊ะ เราชอบระบบเทรดไหน และเรา backtest แล้วนะคะ เราอยากจะเอาระบบเทรดนี้มาใช้ ไม่ใช่ว่าศึกษายังไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจเลยว่าหัวใจของแต่ละระบบมันอยู่ที่ตรงไหน อยู่ๆก็หยิบมาใช้เลยไม่ถูกนะคะ ดังนั้น ถ้าใครจะใช้ระบบไหนต้องใช้ระบบนั้นตลอดให้เข้าใจนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกราฟ week นะคะ อ่ะกราฟ week นะคะ อันนี้คือนะคะ ตอนนี้เนาะที่เราคุยกันอาทิตย์ก่อนนะคะว่า ว่าสงครามตอนที่ยูเครนกับรัสเซียก็คือแท่งนี้นะคะ มันปิดเหมือนกันเลยนะคะ ไม่มีไส้เนาะ แล้วก็คาดการณ์ในอนาคตว่า อ๋อ มันน่าจะขึ้นต่อ เนี่ย เห็นไหมแท่งนี้กับแท่งนี้มีลักษณะเดียวกัน ถูกไหมคะ คือมันไม่มีไส้ทั้งคู่ ถ้ามันไม่มีไส้ทั้งคู่ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย คือมันจะวิ่งขึ้นเหมือนกันเลย อันนี้ก็วิ่งขึ้น ถูกไหม ไปย้อนดูที่ลุงอธิบายได้ในอาทิตย์ก่อนนะคะ ลุงทำแบบนี้เหมือนกัน ลุงอธิบายไว้แบบนี้ ทีนี้แท่งที่สามในสัปดาห์ถัดไปเนี่ย ในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยของเขาลง นะคะ แล้วเราคิดว่ามันจะขึ้นหรือสัปดาห์หรือลงสัปดาห์ถัดไป อ่าน่าคิดใช่ไหมนะคะ และทีนี้เนี่ยสามครั้งนี่มันขึ้นไป test ทั้งสามเลย เราคิดว่าสัปดาห์ที่สามของเรามันจะขึ้นไป test ไหม คำตอบมีในใจนะ ลุงไม่อยากจะพูดอะไรที่แบบเป็นการ ฟันธงนะว่ามันจะขึ้นไปเลย เพราะว่าไม่มีใครมาจากอนาคตไงใช่ไหม แต่เราพูดถึงแนวโน้มนะคะว่ามันมีความน่าจะเป็นที่เขาจะกลับขึ้นไป test เพราะว่าอะไรอย่างที่ลุงบอกว่าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแปดเก้าเนี่ยถ้าใครอยู่หน้าจอ เราจะเห็นเลยว่ามันชนแล้วมันมันมันชนปุ๊บมันกดลงพอมันกดลงในลักษณะนี้ที่มันเหมือนกันทุก time frame อ่ะ มันจะสะท้อนให้เห็นว่าเดี๋ยวฉันจะกลับมา เดี๋ยวฉันจะกลับมา test ฉันจะกลับไปลงไปก่อนไปเก็บพลังของฉันแล้วฉันจะขึ้นมาชนอีกครั้งหนึ่งอดีตมันบอกอย่างนั้นเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นแบบนั้นไหมแต่อดีตมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้ว ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำนะคะเราก็ต้องดูว่าแท่งที่สามของสัปดาห์เนี่ยมันอย่างในอดีตเนี่ยนะคะมันลง มันลงใช่ไหมเราต้องมาดูว่าสัปดาห์นี้มันจะลงไหมแต่สิ่งที่ลุงจะชี้ให้เห็นก็คือทำไมมันถึงลงอันนี้มันรูดไส้ คุณเห็นไหมแท่งนี้แท่งสีเขียวอะค่ะมันรูดไส้ลงมาไส้เทียนมีมากกว่าเนื้อเทียนนั่นแสดงว่างั้นแสดงว่าแรงขายมันกดทับเนื้อเทียนลงมาปึ๊บ แล้วก็เป็นสีแดงเลยนะคะแรงขายมันเยอะไง แต่ในโซนนี้ แรงขายมันน้อยนะมันน้อยกว่าเนื้อเทียนนะปิดวีคนะ แรงขายน้อยกว่าแรงซื้อต่างกันนะอันนี้ขึ้นเหมือนกันแต่แรงซื้อมากกว่าแรงขาย เป็นแท่งสีเขียวก็จริง แต่ว่ามันแรงขายมันเยอะกว่า ดังนั้นเนี่ยมันทำให้เราชวนคิดว่าทุกอย่างมันสอดคล้องกันไปหมดนะว่า แรงซื้อมากกว่าแรงขายแล้วอยู่ในบริเวณที่มีสาระสำคัญแบบนี้ด้วยมันมีโอกาสที่จะกลับขึ้นมา test หนึ่งเก้าแปดเก้าถ้ามันขึ้น test ขึ้นได้พร้อมพลังพร้อมแรงของมันอะเจอกันแน่นอนค่ะหลัก สองพัน ขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่กำลังติด sell อยู่วิเคราะห์ความเสี่ยงของคุณว่าพอร์ตของคุณเอาอยู่ใช่ไหม หมายความว่าถ้ามันวิ่งไปอีกหนึ่ง หนึ่งหมื่นจุด สองหมื่นจุดนะคะคุณไหวใช่ไหมในพอร์ตของคุณอันนี้ไม่ได้พูดให้กลัวนะคะ อย่าไปกลัวนะคะอย่าไปกลัวกับคำพูดของลุง คุณรู้จักคุณดีมากกว่าคนอื่นคุณต้องดูพอร์ตของคุณว่าไหวไหมนะคะ อ่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดู time frame day นะคะ วันจันทร์เนี่ยเราจะเทรดกันยังไงใน time frame day อ่ะเดี๋ยวเราย่อกราฟนิดนึงนะคะขออนุญาตนะคะ อ่ะวันจันทร์นะคะอันนี้ time frame day นะ time frame day นะคะคืออย่างนี้ trading view เนี่ยนะคะเขาอนุญาตนะคะให้ใช้ indicator แค่สอง แต่ถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้สาม เราจะต้องเปิดแท็บมาอีกแท็บหนึ่งนะคะแบบนี้ ในในลักษณะแบบนี้นะคะแล้วเรามาวางดูเมื่อใดก็ตามที่มันเกิดสัญญาณ buy อยู่นอกกรอบแล้วมีกลุ่มก้อนเมฆสีเขียว ก็เปิด buy ในขณะเดียวกันเนี่ย อันเนี้ยนะคะมันจะขึ้นไปทำกลุ่มกลุ่มก้อนเมฆสีแดง นะคะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำคือในวันจันทร์เนี่ยวันจันทร์เนี่ยเราต้องรอสัญญาณ sell เพราะว่าตอนนี้มันมันค่อนข้างที่จะมีความพร้อมมากนะคะ มันค่อนข้างที่จะมีความพร้อมมากเนาะอันนี้เดี๋ยวลุงขยายก็ได้ เดี๋ยวเขาว่าตัวเลขไม่เท่ากันอ่ะนะคะ คือแท่งนี้นี่แหละนะคะ มันค่อนข้างที่จะมีความพร้อม เพราะว่ามันไปแตะเส้นสีแดงแล้ว แต่มันยังไม่เกิดการ over นะ มันยังไม่เกิดกลุ่มก้อนเมฆสีแดง รอสองอย่าง อย่างที่หนึ่งรอให้มันเกิดกลุ่มก้อนเมฆสีแดง อย่างที่สองรอให้มันเกิดสัญญาณ sell นะคะ หลายคนอาจจะมองว่าโอ้ถ้าเกิด sell เนี่ย เดี๋ยวลุงขออนุญาตปิดอันนี้เนาะ โอเค อ่ะ นะคะ หลายคนอาจจะมองว่าถ้านะคะ เรากด sell เนี่ยมันไม่สวนเทรนด์หรอนะคะ แน่นอนนะคะ ถามว่าจำเป็นที่จะต้องทำไหม ถ้ามันสวนเทรนด์จำเป็น จำเป็นที่จะต้องออกออเดอร์ sell นะ คุณดูอันนี้สินะคะ มันลงมาแบบเนี้ย ใครจะกล้า buy ถามก่อน มันลงมาในสายนี้ใครจะกล้า buy ถามก่อน แต่เมื่อมันเข้าเงื่อนไขก็จะต้อง buy แต่เราจะลดความเสี่ยงลงในการเปิดออเดอร์เท่านั้นเองนะคะ ปกติแล้วเราออกออเดอร์หนึ่งล็อต สมมติเราออกออเดอร์หนึ่งล็อต เราลดความเสี่ยงลงเหลือครึ่งหนึ่งนะคะ แต่เราต้องเปิดนะ เปิดใน time frame ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ว่า อ๋อ เปิด ห้า นาทีสวนเทรนเอาเลยไม่ใช่นะ เพราะว่าสงครามไม่เหมือนกับข่าว ข่าวคือเศรษฐกิจ สงครามเนี่ยมันคือชีวิตคนนะมันมันไม่ใช่ธรรมดา ดังนั้นเราจะมาใช้ time frame เล็กๆไม่ได้ ปรับเป็น time frame day โฟร์ เอช วัน เอช นะคะ ห้า นาที สิบห้า นาทีเอาไว้แค่จุดเข้าเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าใช้วิเคราะห์เนี่ยให้ดู time frame ใหญ่ไปเลยนะนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเรา อันเนี้ยมันเป็น time frame ไออันเนี้ยมันเป็นสัญญาณ buy ใช่ไหมอยู่นอกกรอบเข้าเงื่อนไขก็เปิด buy ตอนเนี้ยมันอยู่นอกกรอบแล้ว มันเหลืออยู่สองสิ่ง สิ่งที่หนึ่งก็คือสัญญาณ sell เหมือนตัวนี้แต่ว่าเป็น sell สองก็คือตัวกลุ่มก้อนเมฆสีแดง หรือแค่สองตัว ถ้ามันเข้าเงื่อนไขทั้งสองตัว คุณสามารถกด sell ลงมาได้เลย แล้วก็ตั้ง เอส แอล ตรงนี้ ให้เรียบร้อยนะคะ ต้องมี เอส แอล นะ ถ้าไม่มีก็อย่างที่ลุงบอกอะนะคะ คุณเห็นไหมว่ามันขึ้นไปเท่าไหร่ที่เราดูกันเมื่อกี้อะนะคะ มันมีแนวโน้มที่จะขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครที่ไม่ไม่ไม่อยากสวนเทรนคุณอยากจะเปิด order buy ก็ได้นะคะ แต่ว่าวินัยก็คือวินัยนะนะคะ คือเหมือนกับเราขับรถอะคุณขับรถคุณเจอทางโค้งอะคุณไม่อยากโค้ง คุณไม่อยากโค้ง แล้วคุณทำไงอะมันจำเป็นที่จะต้องทำแล้วก็ต้องทำ เราเทรดอย่างเงี้ย เราไม่อยากจะสวนเทรนอะแต่มันจังหวะมันมาสวนเทรนเราก็ต้องทำ วินัยคือการทำอะไรที่เราไม่อยากทำ ไม่ใช่แบบไม่มีสัญญาณกด sell อันนี้ไม่ใช่คนที่มีวินัย วินัยคือมันต้องเข้าเงื่อนไขตรงระบบกด sell ไม่ใช่ว่าอยู่ๆฉันขึ้นว่าฉันคิดว่ามันขึ้นมาเยอะแล้ว ฉันต้อง sell กด sell เลย ไม่ใช่ อันนั้นไม่มีวินัย อันนั้นตามใจตัวเองนะคะ วินัยก็คือ ทุกอย่างมันมันสมดุลแล้วอะเออเราก็ต้อง sell นะคะ ดังนั้นเนี่ย วันจันทร์นะ รอดูให้ดีว่ามันจะมีสัญญาณ sell หรือเปล่านะคะ ถ้ามันไม่มีเนี่ย หนูจะ buy ได้ไหม มันไม่ใช่จุด buy มันไม่ใช่จุดที่เราได้เปรียบ ถ้าเราไม่เทรด ในจังหวะที่ไม่มีสัญญาณเนี่ยมันมันไม่ได้ผิดวินัยนะ มันเป็นการรักษาวินัยซะด้วยซ้ำไป เทรดเดอร์เนี่ยต้องหาจังหวะที่ดีๆ เหมาะๆนะคะ ถามว่าจะใช้ time frame เล็กๆได้ไหม time frame เล็กๆเนี่ยใช้สำหรับการไม่สวนเทรนก็คือย่อ buy นั่นแหละนะคะ แต่ว่าในวันนี้เราพูดถึงการสวนเทรนนะ เรากำลังคิดจะสวนเทรนอยู่รุ่งรู้ว่าทุกคนมีหลายคนแล้วที่เปิดออเดอร์ sell ไปนะคะ เรากำลังคิดจะสวนเทรนอยู่ตอนนี้นะคะ แต่เราจะสวนเทรนแบบ มั่วซั่วไม่ได้ เราต้องสวนเทรนที่ ตามกฎระเบียบนะคะ เราต้องสวนเทรนแบบมีนัยสำคัญนะคะ อ่ะ โอเคเนาะ สวัสดีค่ะ